สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเหมือนทุกๆอย่างจะเริ่มลงตัวแล้วสำหรับความรักของนักแสดงชื่อดังอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล หลังจากเปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปี 66 ที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็คอยมาอัปเดตความคืบหน้าอยู่เรื่อยๆ ทางด้านหนุ่มนนกุลก็ดูจะชัดเจนมากๆ มีแผนที่จะแต่งงานกันไม่เกิน 3 ปี แต่ตอนนี้ที่แฟนๆ ต่างก็รอคอยคือทั้งคู่ใช้สถานะแฟนกัน เพราะถ้าใช้สถานะแฟนเมื่อไหร่ ทางด้านหนุ่มนนกุลก็พร้อมติดจรวดทันที และสำหรับวันนี้เราจะพาไปดูความน่ารักของสาวแอฟ ที่มีต่อครอบครัวของหนุ่มนนกุล โดยล่าสุดคุณแม่ของหนุ่มนนกุลได้โพสต์ภาพในไอจีส่วนตัวระบุว่า สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ ทางด้านของสาวแอฟนั้นก็เข้าไปคอมเมนต์ทันทีว่า สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ ทางด้านคุณแม่ของนนกุลก็เข้ามาตอบกลับว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยว่า สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ โดยงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ครอบครัวไหนได้แอฟเป็นสะใภ้คือโชคดีมากๆค่ะ คุณแอฟคู่ควรแก่การถูกรัก เป็นผู้หญิงที่ไม่เคยมีการด่าว่าออกมาจากปาก หายากมากในมนุษย์ เพราะเธอคือนางฟ้า แอฟเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า และคู่ควรได้รับสิ่งที่ดี ต่อแต่นี้ขอให้แอฟมีแต่ความสุขตลอดไปค่ะ อย่างไรก็ตามก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากก็เข้ามาอวยพรให้คุณแม่ของหนุ่มนนกุลในวันตรุษจีนด้วยเช่นกัน ทางด้านคุณแม่ของนนกุลก็ตอบกลับแทบจะทุกคอมเมนต์ เรียกได้ว่าคุณแม่ใส่ใจทุกคนมากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ